อ่าหนึ่งสองเอาพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะพี่แมนครับ
พี่แมนกับพี่ไนท์ใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานที่เราจัดประชุมทุกๆ สามสี่ เดือนนะคะจะมีครั้งหนึ่งที่บริษัทค่ะ
อืม
ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูล แล้วก็วันนี้มีเปิดตัวสินค้าใหม่ค่ะ
อืมอย่างวันนี้ก็สินค้าใหม่เป็นอะไรยังไงบ้าง
แทบเรียกว่าเปิดตัวบอสใหม่เลยอ่ะ
อ่
เออ
อ่าก็
าครับผม
ก็คือพี่แมนของเราบอส
ครับ
คุณแมนเป็นบรอด
แมนอ่า
ก็คือเปิดตัวสินค้าใหม่ครับซึ่งเป็นตัวที่เอ่อเราสองคนก็ตั้งใจมากๆนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราออกกองกันบ่อยๆทำงานอยู่กับแสงทำงานอยู่กับลมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปกติเวลาเราไปเที่ยวแบบเนี้ยครับพี่ไนท์เราสามารถใส่แว่นดำได้ใช่ปะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยเวลาออกไปทำงานเนี่ยยิ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มถ่ายวิดีโอถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันห้ามใส่แว่น
อ๋อ
มันทำให้ผมต้องเจอกับสภาวะแสงเยอะ
ใช่ใช่
เลยทำให้ผมมีปัญหาดวงตาเขาเรียกว่าต้อลมแล้วก็ส่งผลต่อมาเรื่อยในเรื่องของตาแดงและตาเหล่ตาง่ายครับ
อืม
นะครับก็เลยทำให้เฮ้ยเรามันจะมีอะไรที่มันสามารถช่วยได้ก็เลยมาเจอกันเนี่ยแหละครับในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจขึ้นมา
อืม
ใช่ค่ะเริ่มต้นจริงๆอ่ะไนท์อ่ะทางบริษัท
อืม
อืม
Ultimate Product ค่ะ อยากทำในส่วนของดวงตานานละบำรุงดวงตาเพราะว่าต้องเข้าใจค่ะว่าในส่วนของดวงตาจะไม่มียารักษาที่ตรงตัว แค่ยาแก้อาการ แต่พอดีไนท์อ่ะก็ทำสินค้าขึ้นมา แต่พี่แมนอ่ะก็เป็นคนที่ทดลองอยู่แล้วสรรหาในสิ่งของดี
ครับ
อืม
บำรุงดวงตา มันก็เลยมาให้พอดีกัน
อืม
แล้วว่าพี่แมนก็ลองไนท์ก็ลองแล้วเราก็ mix and match รวมกันว่าสารสกัดตัวไหนดีลองแล้วเป็นยังไง test เป็นไง จนเราสองคนเห็นว่าเฮ้ยมันใช่แล้ว องค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว
ลม
องค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว
ก้องอย่าทำแบบนี้สิ ต่อได้เลยค่ะ
อ่า
ต่อได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
องค์ประกอบทุกอย่างครบก็พอพี่แมนทดลองด้วยตัวเองผลลัพธ์ชัดเจน เราก็เลยเริ่ม launch product ออกมาค่ะ
อืม
อืมแซวอะ
อย่างวางอืมค่ะอย่าง
น้องแซว
<laughs> อย่างวางแผนในการตลาดยังไงบ้างครับผมในในปีนี้
ปีนี้ตัวตาเราพุ่งเป้าไว้ที่พันล้านอยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เรามีทีมที่พร้อมจะทำตลาดออนไลน์นะคะ พร้อมที่จะทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok
อืม
เอ๊ะ เราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
ได้เนาะ <laughs> TikTok Facebook นะคะ ที่พร้อมที่จะทำในส่วนของ ad ออนไลน์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากนี้ก็คุยกับพี่แมนไว้ก็จะทำในส่วนของการ awareness การทำโปรโมทของพี่แมนในส่วนของออนไลน์ทั้งหมดที่เป็นสื่อต่างๆด้วย
ครับก็คือเราลุยกันแทบทุกแพลตฟอร์มครับจริงๆก็กะว่าจะทำให้เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยซึ่งมันดีเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนที่เขามีแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาหรือคนที่รู้สึกว่าอยากจะป้องกันทุกวันนี้คนใช้ดวงตากันเยอะมากๆให้เขาได้เจอของที่ดีจริงๆก็เลยคิด
อืม
ใช่
ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดคือตัวผมเนี่ยถ่ายทอดได้ครับก็คิดว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่สามารถมาช่วยในการตลาดของพี่ไนท์ได้เต็มที่ครับ
อืมอ่า
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพี่แมนเราสุดยอดมาก
ตั้ง อืมตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งเป้าไว้เรามองทั้งปีนะคะ ก็มองที่ว่าอยู่ที่ยอดกลมๆค่ะ หนึ่งพันล้านกับดวงตาเลยใช่
อ๋อ
แล้วเชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีนักธุรกิจ เพราะว่าของเราเป็นรูปแบบตัวแทนนะคะ
อืม
ตัวแทนที่พร้อมและยกมือบอกว่าจะขายในสินค้าของตัวตาเนี่ยก็คือเกินแล้วค่ะ อ่าเหลือแค่เราทำสื่อสนับสนุนค่ะ
อืม
แล้วก็มั่นใจได้ว่ามันจะดี เพราะว่าหลังจากนี้คือพี่แมนทดลองทานเอง พี่แมนบอกเล่าประสบการณ์ตรงเองเงี้ยค่ะ แล้วตาเนี่ยต้องบอกมันสำคัญมาก หาอะไรเปลี่ยนยากไหมคะ ยาก ยังไม่มีให้เปลี่ยนเลย ดังนั้น แล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ติดจอ ติดโลกโซเชียล นอนก็น้อย ตาแห้ง ตาอะไรเกิดขึ้น คือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา คุณสามารถทานในการป้องกันได้ทั้งหมด
ใช่แล้วครับ
อืมทุ่มไปหนักไหมครับสำหรับการลงทุนในครั้งนี้ครับพี่แมน
ก็หนักอยู่ครับผมก็ต้องลุยครับลูกสองก็ต้องสู้ทุกอย่าง
เอ
อ่
นะครับจะมา
อ
า
แบบว่าเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับต้องพร้อมลุยแน่นอน
ใช่พี่แมนก็มาเปิดบอกว่า
นะครับ
เฮ้ย พี่ไนท์ตั้งเป้าเท่าไหร่ ถ้าพี่ไนท์ตั้งเป้าหนักอ่ะ แมนเล่นด้วย แต่ถ้าเป้าตั้งทำเล่นๆ พี่แมนไม่ทำ
อ่
เออเล่นๆไม่ทำ
นะอ่า ใช
า
เออ่ อ่ะสุดท้ายให้ให้ไนท์กับพี่แมนฝากเลยครับสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ ก็ฝากในส่วนของ ยู โปร วิว นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราสองคนอ่ะใส่ใจและตั้งใจมากค่ะ อย่างสินค้าตัวนี้ไม่ไม่ได้แค่มีสารสกัดที่ดีนะคะ ยังมีสารสกัดที่เป็น trademark สำคัญในเรื่องของดวงตาด้วยค่ะ แล้วก็พี่แมนทดลองเองมาเรียบร้อย
ครับด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็ใช้จริงนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะป้องกันรักษาดวงตาให้ดีขึ้นสดใสขึ้นเนี่ยไม่ผิดหวังถ้าคุณมา ยู โปร วิว ครับแน่นอน
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ